สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูวิธีการเปลี่ยนแกนถังซัก เครื่องซักผ้าสองถังนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ ลืม ตอนแกะ ลืมถ่ายไว้ จริงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังมีใบซัก ก็ ต่อกับตัวเกียร์นี่นะครับ เนี่ย ต่อแบบนี้แล้วก็มี นี่แหวนนี่แปะตัวเดียวนะครับแค่นี้ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบเลยดีกว่า ก็น็อตแค่ตัวเดียวนะครับ ด้านบนนะครับแต่ข้างหลังมีสกรู สกรูมีอยู่ สี่ตัวนะครับ ก็มาดูวิธีเปลี่ยนดีกว่า นี้ผมถอดไปเทียบมานะครับ นี่อันนี้ของเก่ามันพังละนี่ของเก่า นี่ของใหม่ มาดูวิธีใส่ดีกว่าครับ ใส่ไม่ยากครับ โยนไว้ก่อน อันดับแรกก็เอาเครื่องนอนลงก่อนนะครับ เอา ตัวเกียร์เนี่ย ใส่เข้าไป ดูด้วยนะครับมันจะมีเนี่ย ตรงจุดยึดสกรูเนี่ยครับผม ก็ให้มันไปตรงกับ รูน็อต นี่รูน็อตอยู่ตรงนี่นี่นี่ที่นิ้วโป้งนี่นะครับ ก็ให้มันตรงกันแล้วก็ สกรูไปไหนเอ่ย นี่ ผมแกะเอากล่องเลยนี่ เอ๊ะมาดูวิธีอ่ะมาดูวิธีใส่ใหม่นะครับ นี่ นี่เป็นแหวนสำหรับใส่ด้านบนนะครับ ก็ นี่สวมเข้าไป อย่างนี้นะครับ ก็น็อตยึด แต่ก่อนใส่ต้องเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดหน่อยเพราะว่ามันมีคราบ ของเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะครับ เช็ดแล้วก็ ผมจะใช้จระบีทานิดนึงนะครับ นี่จระบีทานิดนึง กันน้ำรั่วครับ เวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็ ยึดน็อต ให้ตรงนะครับ รอเข้าไป น็อต ให้น็อตมันอยู่ก่อน แล้วก็ ขันสกรูนะครับ ใส่ไปแล้ว สกรูขันครับ เข้า ยากนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆขันไป หาอะไรมานั่งด้วยก็ดีครับ เนี่ยเสร็จไปละหนึ่งตัว ตัวที่สอง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่สายพานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปใส่ ฝาใบใบซักนะครับ ใส่สายพานง่ายๆก็คือ เอาด้านเล็กนะใส่ก่อน แล้วก็ใส่ด้านหลัง สายอย่างนี้ เกี่ยวเกี่ยวด้านหลังมันครับแล้วค่อยๆหมุนใบพัดนี่เสร็จแล้ว ใส่ใบพัด โคตรง่ายอะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็มาใส่ใบซักนะครับ ใบซักข้างหน้า ก็ทำการยกถังตั้งขึ้นครับ มาดูข้างในนะครับ สกปรกมาก ตัวนี้ตัวนี้ ผมจะทำการใส่ให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงถังเนี่ยจริงๆต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ให้ท่านผู้ชมดูก่อน ก่อนใส่ผมก็จะ ป้ายไปตรงแกนก่อนนะครับ จระบีครับ มันจะมี ซีลอยู่ตรงนี้นะครับ เอาใส่ตรงซีลนะครับ กันน้ำรั่ว นี่ แล้วก็ใส่ แหวนแปะ ก็ ใบวาง ให้ลงล็อก ก็ทำการขันน็อตครับ เวลาขันน็อตก็จับใบไว้ด้วยนะครับ เพื่อความนิ่ง ไม่ใช่ เวลาเวลาเราขันเนี่ยไอ้ ถ้ามันตึงๆมือใบมันจะหมุนด้วยนะครับ ก็ประคองไว้ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมา ลองซักดูครับ ลองเครื่องนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ จับให้ดู นี่ไม่ควรทำนะครับ เดี๋ยวมือหัก ลองว่าสายพานมัน ยาวหรือเปล่า โอเคครับ เรียบร้อย ส่งงานได้ ฝากติดตามด้วยครับผม